โปรยสูงๆให้ลมปลิวไปมั้ง โปรยสูงๆไปเลยท่านนายกมา ให้มันปลิวไปเรื่อยๆปล่อยสูงๆไปเลย ให้ลมมันปลิวไปให้ลมมันปลิวไป อย่าล้ม
ลมปลิวไปแล้วกันให้ลมปลิวไป ให้ลมมันปลิวไป
แหวกทางด้วยครับรถครับรถนี้ใครรถออกก่อนนะครับ ใครรถออกคันเดียวนะครับ คันนี้เป็นรถเจ้าหน้าที่นะครับเป็นรถพวกแห่เทียนนะครับอนุญาตให้คันเดียวนะครับ คันอื่นอย่าเพิ่งออกมานะครับ คันอื่นอย่าเพิ่งออกมาอย่าปล่อยออกมานะครับจนกว่างานจะแล้วเสร็จนะครับ ใครที่ได้ข้าวสารนะครับไปรับข้าวสารได้เลยนะครับตรงหลังเครื่องดนตรีอย่างนี้นะครับ หมดหรือยัง จับฉลาก จับฉลากใช่ไหม อ๋อเอาไม้ลอยเปล่า เอาไม้ลอยขึ้นในกระเช้า มา ผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับ
มาไปแล้ว
ได้ ทองนะครับ
กระเช้ามาใหม่แล้วฮะ
ได้รถมอเตอร์ไซค์นะครับให้มาทางกองบริการนะครับถ้าแม้ท่านได้นะครับ
กระเช้าฮะ มาไปบนหลังคารถนี่แหละฮะ
ไม่ถึงไหมมีไมลอยอยู่บนหลังคารถ ไม่ถึงต้องส่งไปข้างล่างครับ
ถึงไหมฮะถึงไหมฮะ ถึง
ถึงเปล่า
มาถึงผมว่าถึงแล้วหย่อนลงมาหน่อยแป๊บนึงนะ
เวียงมาทางรถเครื่องเสียงเอาแล้วเอาไม้ลอยขึ้นไปนะครับ เอาท่านพักผ่อนได้แล้วครับไม่มีโกยนะครับหมดแล้วครับ
โอเค
โกยทานหมดแล้วเหลือแต่จับรางวัลนะครับเป็นรถจักรยานยนต์จำนวน4
ครับ
คันนะครับ ท่านใดที่มีหางตั๋วให้ถือหางตั๋วไว้ท่านใดที่ไม่มีนะครับมารับข้าวสารมาอะไรแล้วกลับบ้านได้เลยครับ โกยรางวัลหมดแล้วเหลือแต่จับฉลากนะครับ ท่านไม่ต้องเอาลงมาเอาลงมามารับไม้ลอย ไม้ลอยส่งขึ้นไปนะ โอเค
นะครับท่านที่ได้ รางวัลนะครับ สร้อยคอ ได้ทองคำนะครับได้รถมอเตอร์ไซค์นะครับแกะดูแล้วเดินมาที่นี่เลยนะครับตอนนี้มาหนึ่งคนแล้วนะครับ
ฮัลโหล
นะฮะ
นะครับนี่จะเป็นการจับสลาก
ข้าวสารไปที่รถเลยนะครับข้าวสารไปที่รถเลย
นะครับของหางบัตรชาวตำบลสวนหลวงทุกท่านนะครับ แล้วก็ฝากท่านที่มาร่วมงานทุกท่านนะครับท่านกรุณาแกะนะครับในห่อที่โปรยทานนะครับจะมีข้าวสารมีเงินรางวัลแล้วก็มีสร้อยทองแล้วก็มีรถจักรยานยนต์2 คันนะครับดังนั้นต้องแกะในวันนี้นะครับ ให้แกะให้หมดนะครับแล้วตรวจดูว่าท่านได้รางวัลอะไรในห่อนะครับ อย่านำกลับไปบ้านนะครับ
รางวัลทั้งหมดนะครับจะมอบให้วันนี้เท่านั้นนะครับถ้าท่านไม่อยู่ถือว่าท่านสละสิทธิ์นะครับ
หมายเลขที่โชคดีคันแรกนะครับ3537
3537
อยู่ยกมือด้วยครับ
3537อยู่ตรงไหนครับยกมือขึ้นครับ
3537
มาตรงกองอำนวยการเลยครับ
ดูบัตรตัวเองด้วย
3537 3537มาที่กองอำนวยการเลยครับมาที่ตรงนี้เลยครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ครับอยู่ไหนครับ มาได้แล้วมาเลยครับได้แล้ว
อ้าวไปรอหน่อยรอนู่นก่อนแล้วกัน
มาตรงนี้เลย3537มาตรงนี้เลยครับ3537ให้ยืนอยู่รอผู้ที่รับรางวัลทองให้ยืนตรงนี้เลยครับยังไม่แจก
หมายเลขที่2นะครับ1906
1906 1906เป็นจักรยานยนต์คันที่สอง
06 จักรยานยนต์คันที่2นะครับ1906
ประกาศคันแรกไป 3537ใช่ไหมครับมาตรงนี้มายืนตรงนี้เลยครับ มายืนรอไว้ถือหางบัตรไว้ ถือหางบัตรไว้
คันที่3นะครับ3030
3030คันที่สาม
3030นะครับ
เห็นไหมครับ3030ครับยกมือขึ้นครับ
มาแล้วครับด้านนู้นครับด้านทิศใต้
ถ้าเราเข้ามาอีกเราก็ได้อีกนะอย่าไปแค่กันอยู่
ครับรางวัลสุดท้ายนะครับ รางวัลสุดท้ายผมขอให้นายกเทศมนตรีกระทุ่มแบนเป็นผู้จับ
วัดใหม่วัดใหม่สวนหลวง
1776ครับ
1776 1776ตรงไหนครับยกมือขึ้นครับ1776มาตรงนี้ครับ
มีไหมครับ
เช็คแรกก็เช็คแรก1776 1776เช็คด้วยครับ
สวนหลวง
ครบไหมครับ4 คันครบไหมครับ
ครบไหมครับ
1776มาไหม
คันไหนคันไหน
อีกคันหนึ่ง
คันสองคันสองใหม่ครับท่านนายก คันสอง โทนเลยครับโทนเลยครับ
3537มาแล้ว อันนี้มานี่
3537มาแล้วนะครับ
1906
1906ครับ มีครับ1906
นี่คันสาม
1906นับหนึ่ง
1906
มานะครับ
1906นะครับ ทุกท่านลองดูนะครับ1906บัตรท่านผู้ใด1906
1906
รับเลย
1906ท่านนายก ที่มีแล้ว3 คันตามนี้นะครับที่มีแล้ว3 คันตามนี้ท่านนายกบอกไว้เลยนะครับ3537 3537ออกไว้เลยครับคันที่